สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเกมที่เราเฝ้ามา วัดกับเกมที่เราเฝ้ารอคอยกันมาอย่างยาวนานครับ และนั่นก็คือ Amanda the Adventurer ภาค สอง นั่นเองครับ โดยในภาคแรกนะครับไรลี่ได้รู้ว่า Amanda เนี่ยยังอยู่ข้างนอกนั่นครับ และดูเหมือนว่าจะต้องการความช่วยเหลือจากตัวไลลี่อีกด้วย ซึ่งในภาคนี้เราก็น่าจะเริ่มออกเดินทางครับ และตามหาว่าสุดท้ายแล้ว Amanda หรือว่ารีเบคก้าเนี่ยเธออยู่ที่ไหนกันแน่ บริษัท Harman Entertainment มันมีความลับอะไรที่ซ่อนเราอยู่หรือเปล่า และเขาสามารถแปลงคนให้กลายเป็นตัวละครในรายการทีวีเด็กได้ยังไง และทำไมมันถึงหลอนในขนาดนี้ วูลลี่ตายแล้วหรือยัง อันนี้เราต้องรอดูกันแบบยาวๆกันเลยแหละครับ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ไป สตาร์ทเกมฮะ โอ้ทำไมเสียงมันดังขนาดนี้วะเนี่ย What ดูเหมือนว่าเราจะมาอยู่ที่ห้องสมุดครับ ซึ่งเอ่อจำได้ไหมในตัวเกมภาคแรกเนี่ย ตัวของไลลี่ครับ มีป้าคนหนึ่งที่ชื่อว่าป้าเคสหรือว่าป้าแคทเธอรีนนั่นแหละครับ และเขาเนี่ยเป็นบรรณารักษ์ครับของเมืองนี้ เมืองที่ริเริ่มอ่า Amanda the Adventurer ขึ้นมาเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งตัวของอ่าไรลี่เนี่ยน่าจะมาหาความลับที่ซ่อนอยู่ในอ่าหอสมุดแห่งนี้ เออ ประมาณนั้นนะ ก็ต้องมาลองดูกันว่าจะยังไงนะครับ ไป เราเดินกันดีกว่าเนาะ เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย สวัสดี ฉัน อ่า เค พี แอล เหรอ มาสคอตวูลลี่ อ๋อ วูลลี่ สวัสดีนะ นายกลับมาอีกแล้ว มีอะไรให้กดเยอะแยะเลยครับ อย่างแรกก็คืออันนี้ฮะ เป็นล็อกที่เราไม่สามารถ อ่า เปิดได้ในตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าจะต้อง อ่า คีย์แบบว่า ศูนย์ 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 หนึ่ง จนถึงแบบว่า เก้า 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 หรือเปล่านะฮะ แล้วก็อันนี้มี อ่า กระดาษครับ เขียนว่า เฮ้ มาร์กาเร็ต ฉันเจอเทปแปลกๆอ่ะ ในตอนที่มีคนมาคืนหนังสือ ไม่ได้ดูด้วยตัวเองนะ แต่ว่าฉันหวังว่าคุณเนี่ย น่าจะลองดูหน่อยละกันนะ อ้าว โยนงานให้เฉยเลยครับ มันอยู่ใน ล็อก cabinet ครับ ก็คือน่าจะลิ้นชักที่ล็อกอยู่ด้านล่างนี้แหละนะ จำโค้ดได้ใช่ไหม แล้วก็เธออาจจะต้องไปดูหนังสือซะหน่อยนะ ฉันมีคนบอกฉันว่าหนังสือเหล่านั้นเนี่ยมันดูเสียหายประมาณนั้นนะครับ ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นครั้งที่ห้าแล้วมั้ง ในอาทิตย์นี้ฉันจะวางไว้ข้างๆเธอแล้วกันนะ แต่ว่าฉันคิดว่าคนใหม่นะครับ น่าจะเป็นพนักงานคนใหม่แหละ น่าจะเก็บหนังสือเหล่านั้นกลับไปในชั้นหนังสือเรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ได้มองอ่ะ ไม่ได้อยากจะขอสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเธอมีเวลาเนี่ยช่วยดูเหล่าหนังสือพวกนั้นหน่อยได้ไหม และลองหาให้หน่อยสิมันน่าจะมีประวัติการยืมหนังสือเหล่านี้อยู่ในฐานข้อมูลของหอสมุดแห่งนี้อยู่นะ ซึ่งมันน่าจะช่วยทำให้เธอสามารถหาพวกเขาได้นะ อย่าอยู่นานเกินไปล่ะ ขอให้โชคดีนะ จากโซฟีนะครับ อันนี้เราเล่นเป็นมาร์กาเร็ตเหรอ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งหรือเปล่า คือเนื้อเรื่องเนี่ยอาอาจจะยังไม่ได้คืบหน้านะครับ แบบอาจจะยังไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าสักทีเดียวนะ ตอนนี้คืออาจจะขั้นกลางอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่มั่นใจนะฮะ โอ้โอ เดี๋ยวนะ เจ พี หก อันนี้อะไร เฮ้อ ใครเป็นคนเขียนเนี่ย อุ้ย เฮ้ หนังสือตกเองครับ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วแหละ เราต้องไปเก็บหนังสือเหล่านั้นใช่ไหมอ่ะ ทำไมแค่หนังสือมันก็ดูน่ากลัวแล้ววะชั้นหนังสือเนี่ย บ้าบอ อันนี้หนังสืออะไรเอ่ยครับ เปิดดูซิ ทำไมมันมีการเขียนอะไรไม่รู้ตลอดเลยแฮะ อันนี้ก็เขียนว่า ดี เอส สาม นะครับ เฮ้ย เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะฮะ โอเค วางไว้ก่อนนะ ห้องนี้เปิดได้ไหมนะครับ เป็นห้องน้ำนะ ถือว่าเจ๋งดีนะครับ คือไม่ไม่ได้เจ๋งหรอก มันค่อนข้างที่จะแปลกเลยแหละนะ ห้องน้ำมาอยู่อะไรตรงนี้นะครับ เอ่อ แล้วด้านนอกนี่ล่ะ มีอะไรไหม ฮ่า โอเค เจอเทปแล้ว ฮึม อันนี้คืออะไร Skyscraper ครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับ <laughs> การทำความสะอาดนะ เป็นการ์ตูนทำความสะอาดอย่างนั้นเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ ผมว่ามันต้องเรียงกันแน่เลยว่ะ ใช่ครับ อืม น่าสนใจนะ เอ่อ เดี๋ยว งั้นเราเอามาวางไว้ในนี้ไหม เออ นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะฮะ โอเค มีเล่มนี้ด้วยนะครับ Melon Baller What the hell อันนี้ไม่มีบอกแฮะ ฮึม ไม่ใช่ปัญหา โอเค อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับ หนังสือเล่มนี้ที่มันตก เดี๋ยวเราต้องไปเช็คคอมด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าเราอาจจะหาหนังสือจากประวัติฐานข้อมูลได้นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกัน อันนี้น่ากลัวมากเลยอะ I was a teenage teenager ฮะ <laughs> งง โอเคครับ อันนี้คือการหาหนังสือใช่ไหม จะสแกน book ก็ต้องใช้สแกนเนอร์นะครับ โอเค ไอ้นี่เป็น <laughs> เป็นเหมือนโปรแกรมแบบในยุคสมัยก่อนเลยเนาะนะครับ ก็คือ อ่า มันจะมีแบบตัวมาสคอตประหลาดประหลาดอยู่นะ สแกนยังไงอะ แสดงว่าในนี้ต้องมีเทปแน่เลยครับ เออ เพียงแต่ว่าเราต้อง อ่า รู้โค้ดให้ได้ก่อนนะ ขั้นตอนแรกนะครับ อ๋อ นี่ไง เครื่องสแกนเนอร์อยู่นี่ครับ ก็คือเราต้องเอามาอย่างนี้เหรอ ติด อันนี้คือฉันคือ Teenage Teenager นะครับ ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะ โอเค หนังสือมันไม่ได้มีการแบบขีดทำให้มันดูพังนะ อันเนี้ยนะครับทำให้ดูพังแน่เนี่ย เขียนว่า ดี เอส สาม เนี่ยนะครับ สแกนเลย โจนาธานแพรตเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันไหนคือล่างสุดล่ะ ผมว่าโจนาธานแพรตนั่นแหละ อันเนี้ยคือล่างสุดนะครับ เก่าสุดด้านบนคือใหม่สุด ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ถ้าทฤษฎีถูกต้อง ก็น่าจะลองดูครับ คนนี้ก็ต้องเป็นโจนาธานแพรตเช่นเดียวกันนะ อ่า จริงด้วยครับ โจนาธานแพรต อืม บอกว่ามีประมาณ ห้า เล่มเหรอฮะ ใช่ไหมอ๋อ มีประมาณ ห้า เล่ม เดี๋ยวเราต้องหาอีก หาอีก สาม เล่มน่ะสิ ใช่ไหม ผมยังงงอยู่นะครับ เฮ้ย สวัสดีอแมนด้า นี่เธอเป็นมาสคอตของที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย โอเค อันนี้มีไหม ไม่มีนะฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อันนี้แหละมีนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเอาไป ค้นหาดูกัน เอ้ย นั่นไงอีกเล่มหนึ่งนะครับ โอเค อุ้ย มันบอกว่า หนังสือ โอ้โดนแบบมี damage ครับ ก็คือมันผุพังเกินที่จะสแกนได้นั่นเอง ก็เมื่อกี้เห็นแล้วล่ะ มันมีแบบขีดไปถึงตัวบาร์โค้ดเลยนะครับ มันก็เลยสแกนไม่ได้ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ที่นี่กว้างมากเลย มัน มันต่างจากภาคแรกมากเลยครับ ภาคแรกเราแค่แบบว่า ภาคแรกมันเป็น มันเป็นแค่ อ่า หลังคาบ้านอ่ะ เออ ห้องใต้หลังคา อันนี้มันแบบผจญภัยพอสมควรเลยนะฮะ โอเค อันนี้ล่ะ คราอะทำไมอันนี้เป็นคาร์ล อเมอร์สันล่ะ ชื่อเรื่องว่าฉันคือคน The R Story คืออะไรอ่ะ แต่เมื่อกี้มันมีรหัสผ่านอยู่นะครับ ก็คืออะไรไม่รู้ลงท้ายด้วยแปดเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่มีอะไรใช่ไหม ฮัลโหล อย่านะ อย่าพึ่งนะจ๊ะ อ่า เจ พี หก ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เจ พี เจ พี คือโจนาธานแพรตนะครับ เออ ชัดเลย อ่า ผมคิดว่ามันน่าจะเรียงหรือเปล่า ไม่มั่นใจ ขอเช็คก่อนนะ คืออันแรกเนี่ย แปด แน่ๆนะครับ และทีนี้ผมคิดว่ามันต้องเรียงจากเลขนี่แหละนะฮะ ไอ้สามเลขเนี้ยมี เจ พี อ่าหกนะฮะ แล้วก็ ซี อี ห้า นะครับ แล้วก็อ่า ดี เอส สาม เนี่ย เออ หกห้าสาม เนี่ย ต้องมีสักอันนึงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเรียงตามวันที่เขามาส่งหรือเปล่า อย่างโจนาธานแพรตเนี่ย อ่า มาวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสิบแปด เนาะ ก็คือค่อนข้างไวเลยนะครับ อ่ะ เรา เรา อันนี้ ซี อี ห้า อ่ะ อุ้ย อันนี้มันพังเนาะ โอเค อ่ะ ดี เอส ดิ ดี เอส ดี เอส เนี่ยคือ Daily Chubal นะครับ ก็คือ ยี่สิบเก้า แสดงว่าก็มาทีหลังใช่ไหม ก็คืออย่างนี้นะครับ อาร์ เจ พี หก อุ้ย อะไรอ่ะ อย่าเคาะดิ อันเนี้ย สิบสอง ก็ต้องมาอยู่ด้านหน้าสุด อันเนี้ยไม่รู้ ดี เอส ผมจะลองแบบนี้อ่ะ เป็น เอ่อ คาดเดาว่าน่าจะเป็น หกห้า เอ้ย หกสาม หกสามห้าแปด อ่ะ นะครับ ไม่มั่นใจนะ ลองดูครับ คอมบิเนชัน มันมีไม่ได้เยอะมากหรอกนะ ผมว่า อ่า ถูกต้องครับ โอเค เป็นเทป Amanda the Adventurer จริงด้วยครับ เขียนว่า Let's plan a trip ครับ ก็คือเราไป อ่า เตรียมพร้อม ทริปเที่ยวกันนะครับ ประมาณนั้น อย่านะ อย่ามีอะไรแบบเฝ้ารอผมอยู่นะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบบนั้นนะครับ มีวูลลี่ด้วยนี่นา ทั้งสองคนเป็นมาสคอตของที่นี่นะครับ โอ้โห โอเค มาเริ่มกันเลยฮะ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ วูลลี่หายไปครับ แสดงว่าวูลลี่ตายแล้วจริงๆนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย What
Hi, friends. I'm Amanda.
เฮ้ย ฉันอแมนด้า
Have you ever wanted to go far, far away?
เคยอยากจะไปไหนไกลๆไหม
Well, we can.
เราทำได้นะ
At least in our imaginations we can.
อย่างน้อยเราก็ไปในจินตนาการได้อะนะ โห
With my magic train!
ด้วยรถไฟเวทมนต์นี่ไง
You could visit anyone in the world.
ถ้าคุณอยากจะไป หาใครสักคนในโลกใบนี้
Who would you go see?
อยากจะไปหาใครเหรอ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะเจอใครนะ ผมเจอเจอทุกคนอยู่แล้วอ่ะ ผมลองเขียนแบบซัดเลยแล้วกันนะ ผมอยากจะลองเขียนว่า อแมนด้า อุ้
Do you really think you could do that?
ย คิดว่าทำได้จริงๆเหรอ What?
I love to daydream about all the places I could have
ฉัน รักที่จะวาดฝันเกี่ยวกับ สถานที่ต่างๆที่ฉัน อุ้ย
think about all the places we can go.
ที่ มันเปลี่ยนจากฉันเป็นพวกเรานะครับ ยังไงวะเนี่ย
Let's plan a trip.
เรามา plan ทริปกัน
I've made pictures of all the places I want to go.
ฉันวาด รูป สถานที่ที่ฉันอยากจะไปกันแล้ว โอ้ โอเค แล้วไง
But wow, it's so dark in here.
แต่ว้าว มันมืดจัง เลยอ่ะ
Should I open the curtain or turn on the lamp?
ฉันควรจะเปิดม่าน หรือเปิดโคมไฟดีล่ะ ผมอยากลองเปิดม่านดูนะฮะ อยากรู้ว่าโลกภายนอกมันจะเป็นยังไง ผมลองกดหมูได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้กดม่าน ผมจะกดหมู What อะไรอ่ะ
That's much better.
เยี่ยม เลย
Now let's plan that trip.
เอาล่ะ มา plan ทริปกัน
There are three places I want to go on my magic train today.
มีสาม ที่ ที่ฉันอยากจะไปโดย รถไฟเวทมนต์นี่
First, I want to see the Eiffel Tower.
อยากจะไปที่ไอเฟลทาวเวอร์
Where can I do that?
จะทำยังไงล่ะ ก็ต้องใช้เงินสองดอลไง อ่ะ เราจะตามน้ำไปก่อนไหม ผมไม่ค่อยอยากจะตามน้ำอ่ะ ผมอยากจะ ผมอยากไปริโอเดจาเนโรอ่ะ
That would be a fun place to see.
อ๋อ มันก็จะเป็นที่ที่สนุกนะแต่
But the Eiffel Tower isn't there, silly.
ว่า ไอเฟลทาวเวอร์ไม่ได้อยู่ที่นั่นนะเจ้าบื้อ บิ๊กเบนละกัน
Jeez, can't you figure this out?
โอ้ย ไม่รู้เหรอเนี่ย เฮ้ย มันต้องมีอะไรมาแน่เลยอ่ะ ผมอยากไปพีระมิด
The Eiffel Tower is in Paris. Jeez.
<laughs> ไอเฟลทาวเวอร์อยู่ที่ปารีสให้ตายเถอะ ครับ ได้ครับ
We'll go to Paris first on the magic train!
พวกเราจะ ไปปารีสเป็นที่แรกด้วยรถไฟเวทมนต์ นี่
It looks like a ticket to Paris costs two coins.
อืม ดูเหมือนว่าตั๋วที่จะไปปารีสต้องใช้เงินสอง เหรียญนะ
Let's see what I have in my piggy bank.
ดูซิว่าไอ้เจ้าหมูนี่จะมีเงินสักเท่าไหร่
What's the best way to open this piggy bank?
เอาล่ะ เราจะเปิดยัง ไงดีล่ะ
I can pull out the plug,
เราสามารถดึงจากด้านล่างได้
or I can smash it!
หรือว่าฉันจะ ฟาดล่ะ เอ่อ ดึง ดึงไหมอ่ะ ดึง ดึงดีกว่าเนาะ
Ah, uh, you're no fun.
เฮ้ย เธอไม่สนุกเลยอ่ะ เออ ดึงดีกว่าเนาะ เออ ไหนมีเงินไหม โอ้ เงินเยอะจังเลย เอ้า ก็พังอยู่ดีนั่นน่ะ ทำอย่างนั้นนะ <laughs> โอ้ ย
Let's count them together.
เรามานับด้วยกันดีกว่าหนึ่ง
One, two,
สองสาม
three, four,
สี่
five.
ห้า
I have five coins.
เรามีห้าเหรียญ
That's more than enough for our first stop.
มันก็เพียงพอแล้ว สำหรับสถาน
We just need to take away two coins.
ที่แรกของ เรา เราก็แค่เอาออก
Can you count them?
สองเหรียญ นับได้ไหม อ่า โอเค อ่ะ หนึ่ง สอง โอเค สองเหรียญแล้วครับ เรียบร้อย
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
สถาน ที่ต่อไปที่ฉันอยากจะไป มัน เป็นที่ที่พิเศษ มากๆ เพราะว่า มันทำให้ฉันคิดถึงเพื่อนของฉันเกรเชนที่อยู่ตรงนั้น น่ะ
Let's go to the Isle of Dead Dolls.
เราไปที่เกาะของตุ๊กตา ตายแล้วกัน
Where can I find that?
เราควรจะเจอที่ไหนล่ะ เกาะของตุ๊กตาที่ตายแล้วเหรอ เกาะที่มีตุ๊กตาตายแล้ว ที่ไหน บิ๊กเบนละกัน
Wow, planning this trip with you is going to take forever,
ว้า ว จะวางแผน ทริปเที่ยวกับเธอเนี่ย มันใช้ เวลานานขนาดนี้เลยหรือยังไงเนี่ยฮะ
isn't it?
ตลกดีว่ะ ชอบแกล้งอแมนด้ามันตลกดีนะไอเฟลไอเฟลไอเฟล
Looks like someone needs to brush up on their cultural knowledge.
ดูเหมือนคนแถว นี้จะต้อง ข้อความรู้ทั่วไปสักหน่อยนะ ผมคิดว่าอ่าเกาะแห่งคนตายอ่ะเออน่าจะเป็นอียิปต์เว้ยเพราะว่ามันมีมัมมี่ไงอะไรประมาณนั้นไหม เอ่อผมในอนาคตมาแล้วนะครับ ความจริงแล้วรูปภาพด้านซ้ายบนที่มีราคาสามดอลเนี่ย มันไม่ใช่อียิปต์อย่างที่ผมพูดไว้นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็เป็นพีระมิดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นพีระมิดในเม็กซิโกครับที่มีชื่อว่า Pyramid of the Sun ซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวที่คนไทยรู้จักน้อยมากครับ คือแทบจะหาบทความที่เป็นภาษาไทยไม่เจอเลย ดังนั้นก็ให้รู้ไว้ละกันว่าอันนี้คือเป็นของเม็กซิโกนะ ไม่ใช่อียิปต์ละกันนะครับ ผมจะไปริโอเดจาเนโรแล้วกันนะฮะเฮ้ยมันสามดอลนะมันชัดไปไหม ไม่ผมเอานี่เลยแล้วกันนะฮะ
The owner of the Isle of Dead Dolls hangs dolls to keep demons away.
เจ้าของของหมู่เกาะ ตุ๊กตาตายแล้ว แขวนตุ๊กตาไว้เพื่อไล่
Do you think that really works?
ปีศาจออกไป คิดว่ามันจะทำได้ ไหม
It's near Mexico City, okay?
มันอยู่ใกล้เม็กซิโกซิตี้โอเค อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้พีระมิดเหรอ มันคืออะไรอ่ะ มันบอกว่าอยู่ใกล้เม็กซิโกนะ อ่าเอานี้แหละ อ่ะ อันนี้ก็ได้
Our next stop is Mexico City!
เอาล่ะ ที่ต่อไปคือเม็กซิโก ซิตี้
A ticket to Mexico City on my magic train costs three coins!
ตั๋วในใจ ไปเม็กซิโก ซิตี้เฮ้ย อะไรอะอะไรอะด้านล่างอะ ต้องใช้สามเหรียญ
Um,
เอ่อ ยังไงก็ตาม
anyway, that ticket costs three coins,
มันต้องใช้สามเหรียญ
so let's take those away from what we have.
งั้นเรามา เอาเหรียญออกจากที่เรามีกัน
One,
หนึ่ง
two,
สอง
three!
สาม โอเค หมดแล้ว
Oh no, that's all our coins!
โอ้ ไม่นะ เหรียญเราหมด
And I still have one more place I want to visit.
แล้วอะ แต่ฉันยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องไปนะสิ
We need some more money.
เราต้องตาม หาเงินซะหน่อยแล้ว
What are we going to do?
ต้องทำยังไงดีล่ะ อุ๊ย
I can sell one of these for some coins.
ฉัน สามารถขาย พวกนี้ได้
Which one do you think will get us the most coins?
คิดว่า อันไหนน่าจะขายได้เงินมากที่สุดล่ะ ตุ๊กตาหมี เจสเตอร์ หรือว่าไก่ ผมว่าไก่
Let's sell Funny Mister Rooster.
เราขายมิสเตอร์รูส เตอร์กัน
Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared,
มีคนให้ ฉันมาในตอนที่ฉันรู้สึกแย่และกลัวมากๆ
and it made me laugh.
มันทำให้ฉัน รู้สึกขำขึ้น
I hope he can go make someone else laugh.
มาแหละ ฉันหวังว่าน่าจะทำให้ใครสักคนหนึ่งขำได้เหมือนกันนะ โอ้ ขายแล้วครับ เรียบร้อย เสียงแปลกๆนะ เมื่อกี้
Wow, I got three coins for Mister Rooster.
ว้าวฉันได้สามเหรียญจากมิสเตอร์รูสเตอร์แหละ
Okay, let's see how much our next destination costs.
เอาละ ดูซิว่า ที่ที่เราจะไปต่อต้อง เสียเงินเท่า
I love learning about history on my trips.
ไหร่ ฉันชอบเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ มากเลยนะสำหรับทริปนี้
Where can I take a tour and learn about
เราจะไปที่
Jack the Ripper?
โอ้โห เราจะไปทัวร์อ่าไปตามหาแจ็คเดอะริปเปอร์กัน ซึ่งก็คือลอนดอนนะครับ ประเด็นคือลอนดอนมันสี่ดอลไง แต่เรามีสามดอลมันก็ไม่พอสิใช่ไหม แย่ละ อันนี้มันบังคับให้เราไม่มีเงินนะเนี่ย งั้นอ่าไปไอเฟลดีกว่า ถูกกว่านะครับ
Come on, you know this.
อ่าเธอก็รู้ดีนี่ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเฟลนะ ไม่ถูกเหรอ อ่ะลีโอลีโอลีโอเดจาเนโรนะฮะ
Wow, you really don't know anything, do you?
เฮ้ย นี่เธอไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ผมรู้แต่ผมอยากแกล้งเฉยๆยังไม่ได้เหรอ
Jack the Ripper killed at least five people in London in eighteen eighty-eight.
แจ็คเดอะริป เปอร์ ฆ่า คนอย่างน้อยห้าคน ที่ลอนดอนในปี หนึ่งแปดแปดแปด
Busy guy.
คนขี้ยุ่งอ่ะเนาะ
<laughs>
<laughs> แปลกๆนะเฮ้ยอามันด้าไหวไหมเนี่ย น่ากลัวจัด
We're going to London!
อ่ะ เราจะไปที่ลอนดอน
A ticket to London is four coins, and I only have three.
ตั๋วที่ลอนดอนมันคือ สี่คอยนะ สิแต่ฉันมีแค่สาม อ่ะ
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
ไม่รู้จะไป เอาเหรียญที่ไหนมาอีก อ่ะ
I might as well not even go.
ฉันคงจะไม่ได้ไปไหนสักที่แล้วละมั้ง
Wait a minute.
เอ้ยเดี๋ยวก่อน นะ
I have a coin in my pocket.
ฉันมีอีกเหรียญหนึ่งอยู่ในกระเป๋า นี่นา
Now I have four.
ฉันมีสี่ แล้ว
That's enough for our last stop.
เอาล่ะเราไปได้สักทีหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
No, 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 go away!
เฮ้ย ไม่ไม่ไปนะ
Get this weirdo out of here!
สกัง what อุ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ เราต้องจับเหรอ ผม อุ้ย อุ้ย เอา อันนี้ผมไม่ได้จับนะเมื่อกี้
No, no, no!
ไม่ ไม่
He ate one of my coins!
เขากินเหรียญฉันไป เอาไม่นะ แย่แล้วครับ อ้าวร้องไห้เลย
I wanna go on my trip!
ฉันอยาก จะไปเที่ยวอ่ะ
Where can I find more coins now?
แล้วฉันจะไปหาอีกเหรียญหนึ่งจากไหนล่ะ ไม่รู้อ่ะ ก็คงจะจาก จากอะไรอ่ะ จากเอาตัวมันด้าเหรอ โซฟาไงใช่ไหม
Wow, you're smart.
โอ้เธอฉลาดจังเลยอ่ะ
There's always all kinds of stuff in the sofa cushions.
ฉันชอบซ่อนอะไรอยู่ในเบาะนี้เสมอเลย What the hell เอาได้มาอีกสามเหรียญเฉย งง
Oh, hey, it's time to catch my train.
อ่า ได้เวลาขึ้นรถไฟแล้วล่ะ อ่ะ จ่ายเหรียญให้ไป <laughs> ไป ขึ้นกันเถอะ ปูนปูน รถไฟเวทมนต์ ไปกันเถอะ
This is fun, I guess. But I wish I really could go see the world.
สนุก มั้งเนี่ยอันเนี้ย ฉันหวังว่าฉันจะไปโลกไป โอ้ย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  What the hell ด้านหลังมีอะไรไหม มีอะไรไหม อ้าว เฮ้ What เราหยิบไม่ได้แล้วด้วยนะ อ้าว แล้วยังไงอะ ไม่ดีแล้วล่ะนะ อย่างนี้ ว้าย มันมาแล้ว โอ้ย โอ้ย มาหาถึงที่เลยขอบคุณสำหรับเทปครับ โอ้โห Watch me ไม่ดูได้เปล่า โอ้เสียงแบบว่า ดูก็ได้ ขอโทษ อ่า ดูให้ละ
It gets awfully lonely in here at night.
อ๋อ เป็นแบบ
There's a legend that there is a
อุ๊ย อันนี้มันเหมือนเคยเห็นแล้วนี่
special toy hidden deep in these woods.
ในภาคแบบก่อนที่จะมาเป็นภาคจริงๆนะ ครับ
It makes me think about what...
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าให้ โชว์เกมแล้วว่าเกม
Okay, which toothbrush do you think I...
จะยังไงนะ
I know which one you like. The blue one. <laughs> How did you get...
อุ้ย มีสกังด้วย
Who even are you? Go away!
สกังนี่เป็นเพื่อนกันเลยนะเนี่ย เอาแล้วไงหลังจากนี้แหละครับ ผมว่านะ
We shouldn't talk about them.
อย่าพูดถึงมัน
Hi, I'm Amanda. Hi, I'm Amanda.
ฉันอแมนด้า
Hi, friends. You didn't help me at all.
เธอไม่ช่วยฉันเลยอ่ะ
So you better find something good for me.
เอาเอา What the hell bro อุ้ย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 
But I guess we all get a little scared at night, right? What are you afraid of?
โอ้ย อย่านะ อย่าอย่าอย่าอุ้ยอุ้ย เตรียมพร้อมสู่การผจญภัย ฤดูใบไม้ร่วง สองพันยี่สิบสี่ โอ้โห น่ากลัวจัง เอ้ย เอา ยังไงเนี่ย โอ้ ก็คือตัดมาแบบนี้เลย อย่างเจ๋ง เฮ้ยเท่มากอันนี้ โอเคครับ ก็นี่คือทั้งหมดแล้วนะสำหรับ Amanda the Adventurer นะครับ ในตอนแรกผมคิดว่าน่าจะมี มันควรจะมีความลับมากกว่านี้เนาะ แต่ว่า ผมหารอบๆเนี่ย ไม่เจอเลย เออ ใช่ ผมคิดอะไรออกบางอย่างละ เดี๋ยวเราลองน่าสนใจมาก อันนี้ผมคิดอะไรออกคือ ถ้าเราไม่ใช้คำว่า Amanda ล่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราอ่าเขียนคำว่า Amanda เข้าไปเนี่ย Amanda ก็บอกว่าคิดว่าเราทำได้จริงๆเหรออะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วถ้าเราใช้คำว่าวูลลี่ล่ะ เออ เพราะว่าหลังจากนี้วูลลี่ไม่อยู่แล้วไง ดังนั้นถ้าใช้คำว่าวูลลี่เนี่ยก็อาจจะอาจจะน่าสนใจนะฮะ ลองดูซิ
If you could visit anyone in the world, who would you go see?
เอาละครับ มา ผมจะลองใส่คำว่าวูลลี่ดูนะ ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เฮ้ย ผมใส่คำว่าวูลลี่ไปมันไม่ขึ้นว่ะ
That sounds like fun.
อืม แสดงว่า แส ดงว่าวูลลี่น่าจะหายไปเลย
Places I couldn't
ครับ
think about.
ก็ถ้าอย่างนั้น ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
Let's plan a trip.
เดี๋ยวผม น่าจะไป
I've made pictures of all the places I want to go.
หา ข้อมูลเพิ่ม ว่าอะไรยังไงต่อนะ เดี๋ยว อ่า จะมีคลิปที่เน้นข้อมูลมาอีกในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ
But wow, it's so dark in here.
แต่ว่า จน
Should I open the curtain or turn on the lamp?
จนกว่าจะถึงวันนั้นครับ เดี๋ยว เรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าละกัน สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ
That's much better.